อ่ะ เช็คยา มาสู้คือคว้ากันมุบมับมุบมับอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกูเอาก็ได้
เฮ้ยเครื่องจูดวะ กูเก็บแล้ว
Tunnel of Love.
ดู
I've never gone to a tunnel of
ยาใส่
เอ้ยให้อีนี่มันเก็บ
love. In my neighborhood, we just had the
ให้ บอสเก็บ
แล้วเก็บเกิดอะไรกัน
underpass of unwanted advances.
มันยังบ่เก็บนี่
บอทยังไม่เก็บลองสกาก่อนนะเป็นยังไงวะ โอ้แม่งสกาเซมิวะ
สุพร้อมยังเย็ดเข้
ไป
เจอซามูไรวา
ต้องรู้
เดี๋ยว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 
โนะว่ะ
<laughs> กูได้ยินเสียงอย่างแฉบแฉบ
ไม่ต้อง
ซามูไรวาโนะเนาะ
Watch out!
ไอ้กูให้บักเต้จัดการเลย
ต้องรู้ไม่ต้องรู้
ฟาร์มหาฟาร์มกัน
ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้
เจอไอ้เต้
ต้องรู้ไม่ต้องรู้
วิชาดาบเดียว
ไม่ต้องรู้ต้องรู้ ไม่ต้อง
เอาวะเอาวะตัวแท้งวะ
เหี้ยเลย
Dude, I hear one of them back humpers around.
อุ้ย
ไปข้างนั้นติ
รู้สึกว่า
เฮ้ยโอ้ my god my god
เออถือวิชาดาบเดียว
กูคือยิงมันบ่ถือกวะ
โอ้
ได้ของอย่างเงี้ยวะ
โอ้
มันกะนี่มันคือมึนแท้
โอ้เอาเอ็ม เอาเอ็มแบบไปมุก
What was that for?
กูลูดไปแม็กนึงยังวันหล่นอยู่เลยนี่
First aid kit here.
เคนยา
วิทยา เก็บเอง
เอ้า
Somebody wait up, I gotta heal.
เอาเก็บอันนี้ก็ได้เก็บยาไป
Much, much better.
เฮ้ยยังเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ยืนแนมหน้ากันตั้งดน
ห้องนี้ตันวะ
แม่ง ไว้ยังตะคุ่มตะคุ่มไอ้เหี้ย
Grabbing the ninja sword.
นี่อย่างพวกนี้
ตัวมาทางผีตัว
อยากได้มีดน้อยวะมึง
มาถึงทางวะเนี่ย
ยา
Into the Swan maintenance room of love.
ไปทางนั้นเหรอ
ยากกว่า
เฮ้ยเจอยา เฮ้ยสไนปะ
เฮ้ยตัวอย่างโดดลงมา
เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้ โอ้โห ไม่ต้องอยากสนิทขนาดนั้นก็ได้นะ
ตันวะ
เอาไปไหนต่อเนี่ยไอ้เหี้ย
ขึ้นได้บ่เห็นประตู
ใจ
เฮ้ยเนี่ยบันได
ระวังตกเฮ้ยเสียง
Guitar here.
ต้าวะ อุ๊ย เจ็บ
อืม เสียงอย่างเอ๊ะรถ อ๋อพี่นี่
Spitter around.
อะไร
มึงจากแฟร์วันแถบปะนี่ไงครับบุรเมต
นี่ไว้เห็นยังวะ
Hell yeah.
ไปสูมันตรงมาทางนี้ มันลงหลุมมันลงหลุม
Down this hole.
โอ้ข้างล่างแม่งยัวเยียเลยไอ้เต้เพื่อน
เอ้ย เก็บเบรกมาอยู่
โมลทอฟไปเลยเพื่อนกูให้
ขอบคุณมาก ซึ้งใจอย่างยิ่ง อ๋อแจ็คกี้
ตาย บักเต้มึงบ่รอด
กูโดดแบบ กูเห็นแดงๆกูโดดเลย
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
Let's keep moving.
เอ้ ย จะซึ้งเลย
โดดไปเจ็บปะวะ
เจ็บบ่เจ็บ บ่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เลือดเบิดหลอดอะ กูรอนดาว แม่ง
I don't remember the tunnel of love being this long. I must have had something else on my mind.
เออแล้วเมื่อวานเป็นอย่างมักตีมันคือบอกว่าวว่ายามเล่นนะ
เป็นผู้สาวมั้ง
First time I ever couldn't wait to get out of the
ไปกับผี
แม่ง นี่
tunnel of love.
อื่น
กูแท่ง โอ้ยาท้อเพื่อน โอ้แม่งเอากูจนได้เอากูไม่ได้อะไอ้เหี้ย
Guns here.
เฮ้ยยากูเจอยา
เออกูก็เจอ
กูขอปั๊มก่อน
กูก็เจออ๋อมากาแฟอันเดียวกัน
Hear me? Hold on a second.
กาแฟเพื่อนเป็นดง
Kill the clown. Attract more zombies. Hey, I'm reloading.
เฮ้ยไม่นะ อุ้ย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 
โอ้โหแม่งกระเด็นซองอีกแล้วไอ้เหี้ย
แนวหน้าบ่สู่แนวหน้าบ่
Ass you shot.
พอมา เราต้องรีบ ไป
Everybody grab a weapon.
ยาไอ้ไม่ใช่ยานี่หว่า
เอ้ยกระสุนไฟ
A goddamn coaster.
อย่างวะ
เนี่ยเข็มฉีดยา
ทางนี้เปล่าวะ
Whew. That'll keep me tight.
เอ้ยสู้กูเจอกล้องยา ข้างนอกวะ
There's a smoker around here.
Take it for me
มาได้โคละอันพอดีที่เติมกระสุน
เอ้ยเมียน
วะ
Ammo here.
เดี๋ยวมาละ
กูวิ่งกลับไปเอา M16 ทันอยู่บ่วะ
พี่มานั่งพี่
มักเต้อยู่ทางไหน
ลูกซองรวยตรงนี้
เอ้ย
ไปแถว M16 อยู่บ่
เอามังกรดีกว่า
มาทางไง
อันนี้มันที่เดิมที่เรามานี่
มาพี่กูเห็นนางไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปใส่ละ
Hey, it's a spitter!
แม่ง
Ammo.
เอ้ยแจ็คกี้มา
กูอีกแล้วเหรอ
Smoker.
ได้ยินเสียงอย่างวะ
Over this fence. Reloading!
เคลียร์เขาต้องย่างไปตามถนนอันนี้ไปตามทางเนี่ย กูเดา
Reload.
ตัวขวามา
กูว่ากูเออแม่นี่แหละ
Get ready to run.
เปิดประตูโหอีกแล้ว
มันเอากูแล้ว
ผีแม่งอยู่ไสวะ
เปิดมาเพื่อนมึงถ่ายยัง
แล้วมันรอไอ้นี่นะ
Screw it, run!
ไป โอ้ย ฮัตเตอร์ เฮล เฮลบุ๊ก
เต้อยู่ทางไหนวะ
ข้างบนหัวมึง บุ๊กข้างบนหัว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่กระสุนเบิด
คือ
ไปกาแฟกูโคบอยู่เอา
โอ้กูถึกดูด
กาแฟ
โกโกโก
มึกเต้ตายกาแฟชุบมึกเต้นะ
นี่ไง
อ้าว
เดี๋ยวกูโคบให้
We gotta get that alarm off.
กระสุนเบิดมึงเฝ้าชุบไหม ไป
เออกูโดนดึงกูโดนดึงเฮ้อ
อ้าวไอสัตว์แม่งเพิ่งฟื้น มามามา
ไป ฝูงใหม่มาแล้วสูวิ่ง
กูหาย อุ้ยไปก็ได้วะ
ฝูงใหม่มาแล้ววิ่ง
ช่างแม่งปืนอะไรเหี้ย
Just keep following the track. We'll get through this.
ดูข้างหลัง แป๊ะ
You do realize that you're shooting me, right? No, no. Hey, give me a hand.
สูสูสู ซอยกูนี่สู
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตก
Heads up.
สวยเต้สวย
อ๋อมีแต่กองกระสุนไม่มีปืนให้กู
Okay, that's gonna last for a bit.
สูคือไปฮอดพุ่นแล้วบ่ทากูเลย
Gonna heal.
เฮ้ยผีแล่นไกลกูไอ้เหี้ย
สูกูโดนแจ็คกี้
กูแม่งแล่นเร็วกว่ากูอีก
สูกูโดนแจ็คกี้กูโดนแจ็คกี้ตาย
เออเออเนี่ย
เพื่อนครับกูโดนแจ็คกี้กูตายแล้ว
กูต้องไปกูต้องไป โอ้กูถึกดูดอีกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ป่าสูเลือด70ได้นี่เบิร์ดว่ะ
นี่อยู่ข้างล่างเหรอ
มึงไป เออ แจ็คกี้มันลากกูลงมา
I need somebody's help just for 5 seconds.
กาแฟเพื่อนใกล้ถึงแล้ว
ต้องไปกูต้องไปกู ต้องไป
Watch out!
มึงคือเป๋เนี่ย
One of you people come and get me, please?
เหลือ 19ไอ้เหี้ย
You tell me.
Back at him, Nick.
เตงซอยหมูเนี่ย
กูทำอะไรไม่ ได้เลย
Thank you.
Turn that shit off.
Healing.
ด่านนี้มันดุเลยวะ ซุก
All right, now I'm back.
กระสุนก็บ่มี
นี่กองกระสุน
ใส่
ฟ้าวมาบุก บุกฟ้าวมาบุก
วิ่งอยู่ตามมาละเตะเอาเตะฮอนใส่วะ
Somebody turn off that alarm.
เตะคือของจริงเลยวะ
เฮ้ยมันบ่ได้เติมกระสุน
Shoot the clown!
Hey, we gotta turn that alarm off.
มาอีกแล้วมาอีกล็อตหนึ่งแล้วไปละกู
Shoot me, Nick.
Hunter on down.
เฮ้ย
Reloading here.
เฮ้ย
บักเต้โดนตบ
คือไปซอยบักเตะ
กำลังไปกำลังไป
เหือ15
เฮ้ยกูถึกดูดกูถึกดูด
4 3 2 1 เหือ
Looks like it's just you and me.
โดน
โอ้แม่งบ่มีเครื่องสูบพร้อม
โดนแก๊ส ไปทางไหนต่อวะกาแฟ
ไปทางนั้นละทางนั้นละทางที่กูตายอะละ
รู้แล้ว รอวะ
เดินต่อไปเรื่อยๆเออมันต้องเดินลงไปทางใต้อะเห็นปั๊มน้ำมันอยู่
Reloading.
เราเหลือสอง
Boy.
หลังกูบ่เห็นหน้า
Last two as long as you did. Reloading.
เราจะไม่ลืมนาย
Let's go!
เฮ้ย save เฮา
เฮ้ย save
save เฮามามา
จอดไปเลยวะ
<laughs>
Happy New Year.
Happy New Year
Happy New Year ไอ้เหี้ย
เฮ้ยด่านหน้าก็น่าจะบอสแล้วนะฮะ
บอดแล้ว
อันนั้นนะแม่อันสุดท้ายแล้วเทปสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ได้เติมน้ำมัน ป้าหาแล้วเติมน้ำมันสามคนวันนี้
ยังมีเติมน้ำมันอีกเลย
อ๋อหมดเติมมึงสิไปยังไหน
กูก็จะได้เติมน้ำมันวะ
<laughs> มึงไม่รีบักเต้ฆ่าคนเดียว